นี่มาดูมาดู เอา มา เฮ้ยดึงมา โอ้ แน่นเปี้ยครับ ปั๊มฮอนเลย โอ้ เออหอนเออ เออ เอา ดึง สู้ดีนะ เจ้าพีซีร้อย ดูดู ดูเสียงปั๊มหอนครับ ไม่ เออ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่ง ย้ายหน้างานลอกนานะวันนี้นะ อยู่หน้างานขุดครับวิ่งงานเที่ยวนะ โอ้ดินแข็งโป๊กเลย นี่ปีก่อนนี่เองครับลอกปีก่อนนี่เองที่ผมมาวิ่งด้วยอยู่นะ ว่าปีนี้แข็งโป๊กเลย ดินแข็งจัดครับ เจ้า โคมัสสุ เอาอยู่ไหม สู้ดินแข็งไหมมาดูนะ นี่มาดูมาดู เอา เฮ้ยดึงมา โอ้ แน่นเปี้ยครับ ปั๊มฮอนเลย เออ เพิ่งลอกได้ประมาณสองปี ยังไม่เต็มดีทำไม แน่นจังเลย ว้าบ เออ ดึงไวๆ เป็นดินทรายนะ แรงมันแรงจัดนะปีนี้แรงจัด แรงจิ๊บครับ โอ้ย ป๋าเด่นขับเองอะ แข็งจัดครับ วันนี้วิ่งกันอยู่สี่ห้าคัน ประมาณห้าหกคันเลย โอ้ เออหอนเออ เออ โอ้ เอา ดึง โอ้สู้ดีนะ เจ้าพีซีร้อย ดูดู ดูเสียงปั๊มหอนครับ ไม่ เออ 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 นี่ ชมไปเรื่อยๆครับ วันนี้ไม่ขอบรรยายมากวันนี้เจ็บคอครับ เจ็บคอซะแล้วอ๊อดดั้มซิ่ง ไม่สบายแล้วครับ โดนฝุ่นมาหลายวันแล้วนะ โอ้ สู้จัดครับ ต้องยอมรับ ระบบดีมากเลยนะคันนี้นะ เออ ว้าบ เออ ดิ่งมา โอ้โหสุดยอด นี่ โอ้โหเต็มอุ้มครับ ดูกันเพลินๆนะ ฝุ่นเยอะครับ ก็ ตอนนี้ไม่สบายแล้วครับเรียบร้อยไปแล้ว อากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน ฝุ่นเยอะด้วยครับ เอามาดูมาดู โอ้โหงัดเนื้อเนื้อ เสียบเป้ยเสียบเป้ย วีราถอยรับดิน เอ โอ้ฝุ่นจริงๆครับวันนี้นะ ทั้งอากาศร้อนทั้งฝุ่นนะ วันนี้เจ็บคอด้วยครับสังเกตว่าจะไม่พูดไม่ไม่บรรยายมากครับวันนี้นะ รู้เสียงเปลี่ยนเปลี่ยนนะ โดนแล้วครับโดนไข้หวัดเล่นงานแล้วนะ โอ้ เอา เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายกับเสียเป้ยนะ คันของเสียเป้ย ว้าว โอ้สู้จัด อ๋อ มาได้ยัง อ้าว รถไถหิวข้าวแล้ว โอ้ นี่ อีกตักหนึ่งนะ เรียบร้อยดีครับ อ่าออกเดินทาง อ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งเลยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ